ปัจจุบันการท่องเที่ยวในรูปแบบของกิจกรรมชุมชนได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก และกลุ่มเป้าหมายอาจไม่ได้มีเพียงแค่คนรุ่นใหม่เท่านั้น สหัสขันธ์แห่งเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์แหล่งค้นพบซากไดโนเสาร์สัตว์ขนาดใหญ่ยุคดึกดำบรรพ์และวัฒนธรรมท้องถิ่นจากอดีต สืบสานชาวชุมชนไดโนเสาร์ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว และเป็นหนึ่งในชุมชนต้นแบบเพื่อรองรับกลุ่มผู้สูงอายุ เส้นทางไม่เลือกผู้มาเยือน และอายุก็ไม่สามารถลดความสนุกได้
มาจากฟิลิปปินส์ค่ะ Korea
แม่แจมชา
นี่จ้า มอกค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่
อ่า
สหัสขันธ์เมืองไดโนเสาร์เมืองอบอุ่นวิถีบุญวิถีธรรม
ตอนแรกๆมาถึงสัตขันธ์นะคะ รู้สึกอบอุ่นมาก มีมีผู้สูงอายุมายืนต้อนรับแล้วก็ให้พวงมาลัย
รำวงคองก้าของเราเนี่ยได้รับคัดเลือกจากกรมการท่องเที่ยว เราได้หนึ่งในห้าระดับประเทศนะคะนะฉะนั้นรำวงคองก้านี้จึงเหมาะสำหรับคนสูงวัย เดี๋ยวจะพาทุกท่านเนี่ยไปซ้อมเต้นคองก้ากัน
พอได้ยินว่าคองก้าเราก็อยากลอง อยากเห็นอยากรู้ว่าเขาเต้นกันยังไง
สำหรับคองก้าสหัสขันธ์นะคะ ก็จะมีอยู่ สาม จังหวะด้วยกัน จังหวะที่หนึ่งเป็นรำวงมาตรฐานแบบไทยนี่แหละนะคะ
ท่า basic ชิวๆเลยครับ
จังหวะที่สองจะเป็นแซมบ้าพาเพลิน
เริ่มขยับร่างกายมากขึ้นแล้ว
สุดท้ายจะเป็นคองก้า
ท่า signature เลยนะครับเนี่ย
ชุดคุณยายน่ะที่ใส่สวยค่ะ สวยมากเลย
ผ้าฝ้ายนะคะใส่เย็นสบาย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะ
ติทันตาสันติเกยังมุนิวัตรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ
กิจกรรมรำวงคองก้าที่ชวนมาขยับแข้งขยับขาออกกำลังกายเคลื่อนย้ายตัวเองเบาๆไปตามจังหวะดนตรี
มันมีความสุขตลอดในการเต้น มันมีความรู้สึกว่าเป็นเด็กขึ้นค่ะ ทั้งทั้งที่อายุนั้นมันสูงวัยแล้วนะคะ
พักดื่มน้ำให้ชื่นใจ แล้วค่อยไปสนุกกันต่อครับ
คุณยายอยากจะให้ลูกๆหลานๆพาคุณพ่อคุณแม่ออกมาเที่ยวให้มากที่สุด แล้วจิตใจของคุณพ่อคุณแม่ ก็จะเบิกบานก็จะเป็นหนุ่มเป็นสาว
ทุกก้าวคือประสบการณ์ใหม่ คนทุกวัยและผู้สูงอายุสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตนเอง
ในทำนองและคองก้า ในทำนองและคองก้าเพลิดเพลินตาเสียงเพลงก็เล่าใจ ฟังไพเราะก็เพราะดีเอ้าฟังไพเราะก็เพราะดีแม่คนนี้ลำคู่กับใคร